สวัสดียามเช้าค่ะ สายแล้วล่ะพี่น้อง ประมาณจะเกือบเก้าโมงกว่าแล้ว ลมหนาวมาเยือนแล้วนะคะ ทีนี้อาจจะมาอัปเดต ที่เพาะเมล็ดเคลไว้อะค่ะ สรุปว่างอก ไม่มีการงอกสักต้นเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเรายังเอาถุงไว้อยู่ ไม่งอกเลย ไม่ว่าจะอยู่ในไข่หรือจะอยู่ใน หรือเราจะหว่านลงในตรงนี้นะคะ ก็ไม่งอก สรุปแล้วเมล็ดไม่งอกเลยนะคะ สั่งสั่งซื้อมา ห้าสิบกว่าบาท ไม่งอกเลย ไอ้ส่วนที่งอกที่กำลังงอกเงยที่กำลังงดงามอยู่ในตอนนี้ก็คือต้นมะระของเรานะคะ อันนี้มะระนี่ซื้อหน่วยมันมา มันสุกค่ะ นิ้งก็เลยเอาเมล็ดมันหว่านลง ฝากไว้ก่อนที่แรกฝากไว้ก่อนทีนี้ก็คงจะเอาเอากิ่งเอาอะไรมาปัก ให้ให้เขาเลื้อยขึ้นแล้วล่ะค่ะ อันนี้ภูอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ บอนบอนด่างเขากะออกใบมาแล้ว แล้วก็กำลังแตกยอดขึ้นมาอีกนะคะ เนี่ยกำลังแตกยอดขึ้นมาอีก มีตัวอะไรมากัดกินไม่รู้เนี่ย เนี่ยนะคะ เนี่ยเนี่ยค่ะ เนี่ยก็กำลังกำลังจะให้เขาเลื้อยให้อะไรเขาอะไรขึ้นแล้วเดี๋ยวจะมาลุ้นกันจะมาอัปเดตให้ดูอีกว่า มันจะเป็นหน่วยเห็นหนิงบอนะ เพราะว่าหนิงปลูกอยู่ในกล่องโฟมนะคะ กล่องโฟมหน้าบ้านตรงนี้แหละที่ว่าที่แรกว่าถ้าผักแพรวมันขึ้นน่ะหนิงจะเอาผักแพรวไว้ตรงนี้นะคะ ทีนี้ ทีนี้จะพาดูต้นเผือก จะพาดูต้นเผือกนะ อันนี้ <laughs> ลมหนาวมาแล้วนะคะ ที่ยโสธรตอนนี้ก็คือลมหนาวมาแล้ว ออกไปใส่บาตรเมื่อเช้านี้ก็โอ้ อากาศดีมาก อันนี้ต้นมะดันนะคะเพื่อนๆเอามะดันเนี่ย ใส่ไว้เดี๋ยวจะเอาไปให้ผู้การผู้ผู้การแกอยากได้ไปปลูก นี่ เผือกนี้นะคะ ดูตรงโคนโคนหัวมันสิ นี่หัวโตแล้วนะ นี่ แล้วก็มีมีมีต้นเล็กๆ ต้นแอมันพี่น้อง ภาษาอีสานเขาเรียกต้นแอต้นต้นเล็ก หน่อเล็กๆนะคะ ทีนี้ ที่หนิงบอกว่าหนิงอยากอยากรู้ว่ามันจะมีดอกมีอะไรไหม เป็นตะบมีดอกให้หนิงเบิ่งดอกค่ะ นี่ เพราะว่านั่นมามันก็ขึ้น มันก็ขึ้นใบเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวก็จะได้เก็บแล้วค่ะ เก็บแล้วก็จะปลูกอันใหม่ต่อนะคะ แล้วจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งต้นเผือกของเราคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ หนาวแล้ว แล้วก็การระบาดของโควิดก็ยังอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็กะตั้งกาดสูงกันไว้นะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ